จริงไหมลิซ่า BLACKPINK ความนิยมสูงแต่ค่ายจ่ายค่าตัวน้อยกว่าเพื่อน ร้อนแรงอีกเช่นเคยสำหรับลิซ่า BLACKPINK หรือลลิษามโนบาลกับกรณีใกล้หมดสัญญากับทางต้นสังกัด วาย จี Entertainment พร้อมกับมีข่าวหนาหูว่าอาจจะไม่ต่อสัญญาค่ายเดิม พร้อมกับประเด็นร้อนเกี่ยวกับค่าตัว ซึ่งสื่อต่างประเทศอาทิ Deccan Chronicle เปิดเผยว่าลิซ่าได้ค่าตัวน้อยกว่าเพื่อนๆในวงที่เป็นชาวเกาหลีเป็นที่รู้กันว่าค่าตัวของศิลปินชาวต่างชาตินั้นจะต่างจากชาวเกาหลีอยู่หลายเท่า จนก่อนหน้านี้ศิลปินจากชาติอื่น เคยออกมาฟ้องร้องทางค่ายเกี่ยวกับการยุติสัญญามาแล้วนับไม่ถ้วน ซึ่งปกติแล้วทางค่ายเกาหลีจะให้ศิลปินต่อสัญญายาวนานถึง เจ็ด ปี ทางด้านของสอนชนสอนอดีตสมาชิก ซี แอล ซี เคยเรียกร้องให้แก้ข้อตกลงทางลิขสิทธิ์ให้เท่ากับเพื่อนคนอื่นๆในวง พร้อมกับเคยเปิดเผยว่าวง ซี แอล ซี ที่มีสมาชิกชาวเกาหลี ห้า คนชาวไทย หนึ่ง คน และชาวฮ่องกงอีก หนึ่ง คน